โอ้ย ในความทุลักทุเลมื้อนี้ มาเบิ่งก่อนว่าหัวหน้าเฮาอยู่จังใด เกิดอะไรขึ้น
หัวหน้าโทษไอ้
มื้อนี้อาจจะกินได้บ่ กะบังคับให้เฮากิน
หัวหน้า มันแม่น
บังคับหยัง ข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อมื้อนี้ สองมื้อแล้วที่ข้อยบ่ได้กินข้าว เว้าซื่อ
อ่ะ
อีหลี
ยามไปห้างเฮาบอกว่าอ้าย เฮาประหยัดแน่ เฮากินหน่อยๆ เฮาก็อิ่มดอก สั่งมาเต็ม บัดนี้เฮากินได้สองสามคำว่า ตูอันมันบ่แซ่บ ตูก็กินหน่อยแท้ ตูบ่พอใจอันใด
เออ เครียดขมหยังติ
โอ้ อันนี้คือรักษาน้ำใจ
บัดนี้ผลที่ตามมาเป็นหยังบัดนี้
เป็นคนดี
หมูยออุบล
สภาพ
บัดนี้แฟนเพลงอ้ายเพิ่นซื้อของมาให้เนาะ เฮาก็ย้านแบบว่าอันนี้บ่สะอาดแน่ อันนี้บ่แซ่บแน่จังซี้นะ อ้ายเป็นคนกินยาก บัดนี้เฮาก็ต้องซิมเบิ่ง
คนกินง่าย
กินง่าย
เป็นหยังเขาคือบ่เปื่อยเลย
เอา
โอ้ย มาเบรกซ้ำเนาะ
พี่อาร์ต มันมีข้อดีอยู่เด้ เสื้อยับยับมันก็ไม่ต้องรีดไง มันจะตึง เออ โวยวายกันแล้วนึง พี่อาร์ต
นั่น นั่น นั่น
เอาขึ้นนะ
นี่ล่ะข้อเสียมันน่ะ
เอ้ย สู้ต่อไปพี่น้อง สู้ต่อไป
ยุ่มไม่ได้แล้ว
อันนี้เป็นหม่องอยู่หนู อันนี้เป็นหม่องนั่งแน่น เป็นจังใด
อย่าบอกเลยว่าสุดยอด
โอ้ย พุ่น เละตุ้มเป๊ะมากจ้าพี่น้อง สู้ต่อไปเฮา สู้เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้คือสภาพหลังเวทีของหมอลำใจเกินร้อย ในการแสดงที่ตลาดลาวบางปะกงนะคะ สภาพคือแบบ อันนี้คือหลังจากฝนตกแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วเราเริ่มทำการแสดงได้ปกติ ศิลปินเขาก็ต้องใส่เกิบบูทเป็นจังซี่ สภาพคือแบบ หลังเวทีก็จะเป็นขี้ตมประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าหน้าเวทีก็คือ หน้าเวทีก็คือปกติอยู่ ไม่ได้เละแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆ ว่าเราสู้ชีวิตแค่ไหนนะคะ อยากให้พี่น้องมาให้กำลังใจ กำลังยาวเลยค่ะ ทั้งเว กำลังยาวลำซิ่ง อีกจักหน่อยเฮาก็ขึ้นโชว์ สภาพคือแบบ หลังเวทีเละมาก ทุกอณู อันนี้เต็นท์พระค่ะ พี่บอยแม่ก็อยู่ตรงนี้ สู้ไปนำกัน เละจริงๆ ขอกำลังใจหน่อยนะคะ นี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นว่า ฝนตกกะได้แข่ง น้ำแข็งกะได้ลอย เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหน้าว่าเป็นจังใด พี่น้องก็มาให้กำลังใจ หมอลำสู้ พี่น้องก็สู้ สู้ไปนำกันค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ สภาพ ขอกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
โอ้ย มันต้องหันข่าวยาวใส่ก่อน ต้องสิ่งต้องยาว ฝากความพี่น้องในรอบนี้ครับ
เป็นจังไดลูก สู้ๆ หลังเวทีคือเละคักแท้ เด้อ เบิ่งเอาโลด โอ้ย น้องๆ แดนเซอร์ อยู่จังใดพี่
ยังบ่รู้ว่าสิเอาจังใด ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าสิเปลี่ยนชุดใส่
เออ เละแฮง อยู่ไสอ่ะ อยู่จังใด
ไปอาศัยเขาอยู่
พี่น้องมันเละแฮงจนบ่มีหม่องอยู่ แต่ว่าน้องๆ เราก็สู้นะคะ หาวิธีเอาตัวรอด หาวิธีแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัว อันนี้นั่งบนเปล ลูกสาว สู้ไปนี่แหละเฮา โอ้ย มาเละคักเนี่ย โอ้ย เละแฮง เละแฮง ขอกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ